สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูบูมอีกครั้งค่ะ วันนี้คุณครูมีบทอาขยานมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ซึ่งบทอาขยานนี้คือบทอาขยานรักเมืองไทย ตามคุณครูมาเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เด็กๆต้องอ่านออกเสียงคำได้ถูกต้อง ข้อที่ 2 บอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านบทอาขยานรักเมืองไทยได้ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 เด็กๆต้องท่องจำบทอาขยานรักเมืองไทยได้ค่ะ บทอาขยานรักเมืองไทย ผู้แต่งรองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดา คุณครูจะพาเด็กๆอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูให้ดี มาเริ่มกันเลยค่ะ คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล ต่อมา มาฟังคุณครู อ่านแบบร้อยกรองให้ฟังนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆค่อยฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ บทอาขยาน รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบทอาขยานรักเมืองไทยเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้ความรู้จากบทอาขยานนี้หรือไม่ คุณครูสังเกตว่าจากบทอาขยานนี้เขากล่าวถึงธงไตรรงค์นั่นคือธงชาติไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆรู้ไหมคะธงชาติของเรามีด้วยกัน3สี ได้แก่สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่า แต่ละสีหมายถึงอะไร ให้เด็กๆกลับไปอ่านบทร้อยกองรักเมืองไทยกลับไปฟังคุณครูอ่านบทร้อยกองให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ จากนั้นมาบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า คำถามที่คุณครูถามไป มีคำตอบว่าอะไรบ้างและเด็กๆได้ข้อคิดอะไร จากการอ่านและการฟังบทอาขยานรักเมืองไทยค่ะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆที่น่ารักไปก่อนนะคะส่วนวันใหม่คุณครูจะนำบทอาขยานเพราะๆมาฝากเด็กๆอีกครั้งค่ะ ทุกครั้งก่อนจากกันไป คุณครูจะขอให้เด็กๆมันรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงดื่มน้ำที่สะอาดดื่มนมจะได้เติบโตสมวัยด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ